สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ วันนี้ติ๊กพามาดูสวนผัก <laughs> ผักในสวน <laughs> ถั่วฝักยาวกำลังจะหมดรุ่นละ ใกล้จะหมดรุ่นแล้ว <laughs> มะเขือเทศนะคะ มะเขือเครือ มะเขือเครือ มะเขือเทศ กำลังงามเลยค่ะ มะเขือเครือ มะเขือเทศ อันนี้เครือเดียว เขาว่ามะเขือเครือ เครือเครือ แค่เครือเดียวก็เยอะแยะไปหมดเลย นี่ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ค่ะ ข้างบนก็มีเต็มไปหมดเลย สวยมาก ลูกใหญ่นะคะ ถั่วฝักยาวกำลังจะหมดรุ่นนะคะ เข้าสวนเก็บผักวันนี้ เข้าสวนเก็บผัก <laughs> เก็บถั่ว เก็บ ไปตำแจ่ว ตำแจ่ว ผักปลอดสารนะคะ ผักปลอดสาร อันนี้น้ำเต้า น้ำเต้ากำลัง นี่ค่ะ น้ำเต้ากำลังจะเป็นลูก เดี๋ยวย้อนแสง นี่ค่ะ น้ำเต้า น้ำเต้ากำลังจะเป็นลูก สองสามลูกอยู่ อันนี้ผักกาดค่ะ อันนี้ผักแพว ผักแพว นี่ค่ะ บ่อนี้บ่อผักแพวกำลังงามมากเลยค่ะ อันนี้บวบ บวบ ผักปัง ผักปัง ผักปังกับน้ำเต้า นี่ค่ะ น้ำเต้ากำลังออกดอก ออกดอกออกผล ไอ้ที่ถั่วลงใหม่ ถั่วฝักยาว ค่ะ เลาะเล่นในสวนเนาะ เก็บผักมาลวกกับน้ำพริก อันนี้มะม่วงเบาดกมากเลย มะม่วงเบานะคะ ดกจริงๆ เลย มะม่วงเบา มะม่วงเบา <laughs> รังมดแดง รังมดแดง รังมดแดงเยอะแยะ มะม่วงเบานี่ ดกมากจริงๆ นะคะ ต้นไม่ใช่ถูกๆ นะคะ ติ๊กซื้อมาต้นละ 250 อันนี้ 3 ปีกว่านะคะ นี่ค่ะ ขนุนก็ดก ขนุนก็ดกมาก ขนุนดกมาก รังมดแดง รังมดแดง ต้นขนุน ต้นมะม่วง นี่ก็มะม่วงเบา ซื้อสองต้นนะ 500 3 ปี ค่ะ ดกมากเลย มะม่วงเบา ดกจริงๆ ค่ะ ค่ะ ยอดฟักทองกำลังงามงาม ติ๊กจะเก็บไปลวก ลวกกินกับแจ่ว ลวกกินกับน้ำพริกนะคะ ยอดฟักทอง ยอดใหญ่ๆ อวบๆ เลย <laughs> นี่ขนุนค่ะ ขนุนต้นนี้ดกมาก ดกมาก <laughs> ต้นไม่ใหญ่นะ ต้นเล็กนิดเดียว มดแดงเต็มไปหมดเลย แดง ตรงนี้มีรังมดแดงใหญ่เด็กๆ ไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ รังนี้ รังมดแดงรังนี้ น่าอีกสักไม่กี่วันก็แหย่ได้แล้วมั้ง เพราะว่า <laughs> มีเยื่ออะไรหุ้มมาแล้ว ค่ะ นี่ค่ะ ยอดอวบๆ อ้วนๆ <laughs> ยอดอวบๆ อ้วนๆ เหมือนคนถ่ายเลย เหมือนคนถ่ายเลย เหมือนคนถ่ายคลิปเลย นี่ค่ะ อ้วนมาก ในสวนติ๊กก็ผสมผสานมีทุกอย่าง มีพริกกำลังงาม พริกกำลังงาม อ้อยกำลังงาม ขนุนต้นนี้ก็ใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ มันมีหลายสายพันธุ์นะที่ติ๊กซื้อมานะ ขนุนนะ ติ๊กจำไม่ได้อ่ะ มันพันธุ์อะไรมั่ง นี่ค่ะ เดินเลาะสวน นี่ค่ะ 3 ปี สรุปแล้วก็ไม่รอด ไม่รู้จะทำยังไง ดูแลยังไงก็แล้วทุเรียน ที่จริงในสวนติ๊กปลูกทุเรียนเยอะมาก เป็น 100 กว่าต้น สรุปแล้วเหลือต้นใหญ่อยู่สามต้น ต้นเล็กน่าจะเหลือสักสองสามต้น ไม่เข้าใจค่ะ ดูแลยิ่งกว่าอะไร ผลสุดท้ายก็ไม่รอด ดีว่าได้ต้นใหญ่อยู่สามต้นนะคะ นี่ค่ะ <laughs> อ้อยคั้นน้ำนะ อ้อยคั้นน้ำ ค่ะ ติ๊กเก็บผักหวาน เก็บผักหวาน เก็บผักมาลวก พามาดู พามาเลาะ นี่ผักหวานต้นเล็กก็แตกตาแตกยอดเยอะเหมือนกัน ดูดิ ขนาดต้นเล็กๆ นะ ค่ะ ค่ะ บรรยากาศในสวน บรรยากาศในสวน ดอกดาวเรือง ดาวเรือง ดาวโรย ดาวเรืองสวยมาก นี่ค่ะ แล้วก็ ค่ะ วันนี้คลิปก็ยาวเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ผักหวาน เดี๋ยวติ๊กจะลวกผักหวานให้ เก็บผัก เข้าสวนเก็บผัก ค่ะ ติ๊กนะคะ ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขาย ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ